ถ้าพูดถึงจังหวัด Sukhothai แล้ว คุณนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก คนทั่วไปก็อาจจะนึกถึงอุทยานประวัติศาสตร์ Sukhothai หรือที่เรียกกันติดปากว่าเมืองเก่า แต่ถ้านึกไม่ออกแล้วก็วันนี้ผมสองแถว จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมเมืองเก่า แล้วต่อด้วยหาของกินอร่อยๆกัน ที่แรกอุทยานประวัติศาสตร์ Sukhothai นั้น อยู่ห่างจากตัวเมือง Sukhothai ไปทางทิศตะวันตกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร บนถนนจรดวิถีถ่อง ทางหลวงหมายเลข สิบสอง สาย Sukhothai ตาก อย่างแรกที่คนไปก็คือ สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหง ที่ตั้งอยู่ไม่ห่างจากประตูทางเข้า สถานีต่อไปก็คือ วัดมหาธาตุ วัดใหญ่และสำคัญของกรุง Sukhothai มีจุดเด่นอยู่ที่พระเจดีย์ทรงดอกบัวตูม หรือทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ศิลปะสมัย Sukhothai ต่อมา วัดสระศรี เป็นวัดที่มีเจดีย์ทรงลังกาตั้งเด่นอยู่กลางสระน้ำ เป็นจุดที่มีทัศนียภาพที่สวยงามมาก วัดศรีชุม พระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารสี่เหลี่ยมทรงสูง ที่สวยงามเกินคำล่ำลือ นอกจากนี้ยังมีวัดที่สวยงามอีกมากมาย แต่ถ้าเหนื่อยและหิวแล้ว สองแถวก็จะพาไปหาอะไรกินกัน นี่เลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ Sukhothai เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครที่ต้องใส่ถั่วฝักยาวหั่นเฉียง ถั่วลิสง น้ำตาลปี๊บ แบบฉบับก๋วยเตี๋ยว Sukhothai เสร็จแล้วต่อด้วยของหวานอร่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วทอด ทองม้วน ขนมเกี๊ยว หรือขนมวง นอกจากที่ผมได้บอกไปแล้ว Made in Sukhothai ยังมีอีกมากมาย ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาค้นหากันได้นะครับผม ที่